Hello welcome nice to see you guys Free watching พบกับน้องป่าตอง Channel ไม่มี free massage แต่ถ้าอยากก็ message มาได้
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องป่าตองนะคะ จะมา รีวิวการแต่งหน้า Everydaylook ของน้องป่าตองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ น้องป่าตองจะใช้กันแดดค่ะ กันแดดนะคะ น้องป่าตองจะเลือกอันที่ถูกค่ะ ไม่ได้สนใจ เลยนะคะว่ามันจะช่วยปกปิดแค่ไหนหรือว่ากันแดดได้ดียังไง เอาถูกไว้ก่อนนะคะ คุณภาพไม่เกิน 200 แล้วก็ไม่ต้องทำให้น้องป่าตองหน้าเทานะคะ หน้ามันยังเปียกอยู่ น้องป่าตองก็จะใช้ไดร์เป่า ไม่รู้สึกว่าหน้าแห้งแล้วนะคะ น้องป่าตองก็จะ ขั้นตอนของการรองพื้นค่ะเบอร์นี้นะคะทำให้น้องป่าตองหน้าเทาค่ะ หน้าเทามาเป็นหลายปีแล้วค่ะ แต่ว่าไม่รู้ตัวจนไปเดทกับผู้ชายแล้วผู้ชายมาทักว่าเธอหน้าสไปคอโคก แล้วก็แบบอ๋อโอเคหน้าสไปคอโคกคือกูหน้าเทา อ๋อ แสดงว่าผู้ชายเขายังไงคะยังไงคะจริงใจกับเราค่ะ เราก็ขอเขาแต่งงานเลย ทีนี้น้องป่าตองนะคะ ก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้รองพื้นอันนี้แล้ว แต่ว่าไม่อยากซื้อใหม่ แล้วก็เลย ใช้รองพื้นเนี่ย ทาใต้ตาแทนคอนซีลเลอร์ประหยัด2ทางเลยนะคะ คือไม่ต้องซื้อรองพื้นใหม่ด้วย แล้วก็ไม่ต้องซื้อคอนซีลเลอร์ด้วย ก็เลยจะไม่ใช้รองพื้นที่หน้าเลยค่ะ แนะนำว่าให้กินน้ำวันละ2ลิตรนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ ก็เลยจะได้หน้าที่ใสโดยไม่ต้องใช้รองพื้นนะคะ ก็จะประหยัดค่ารองพื้นไปนะคะ เนี่ยแล้วเวลาพอถ่ายรูปโดนแฟลชใช่ป่ะ หน้าก็จะเทาแค่ส่วนนี้ ลองเลย พอเสร็จ นะคะ เราก็จะทำอะไรคะ ลงแป้งค่ะ แป้งที่น้องป่าต้องใช้มี2เบอร์คันนี้ค่ะ2รุ่นอันนี้2เบอร์2แบรนด์อันนี้ค่ะ2แบรนด์นี้นะคะ อันนี้ขาวไปค่ะ อันนี้ดำไปค่ะ ซื้อมาผิดเบอร์ค่ะ ทฤษฎีการใช้นะคะเนี่ยเมื่อมันดำไปกับขาวไป เราทำไงคะ ใช้ผสมกันค่ะ โดยใช้แป้งปัดอันนี้ค่ะปุ๊บ ปัดผสมกันอย่างนี้ค่ะ ปัดผสมกันค่ะ มันจะได้สีที่เข้ากับหน้าเราพอดี นะคะ พอเสร็จนะคะ ก็ใช้แป้งพับแบบ ตก ข้อบกพร่อง จุดด้อยของหน้านะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันคือทุกอย่างบนใบหน้ามันคือจุดเด่น รู้สึกว่า เราอะ มีความสวยอยู่แล้ว พื้นดวงมันดี หน้าเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ blush on ค่ะ blush on ใช้นี้นะคะ สี August สี่จุดสุดยอดค่ะ ทีนี้ นี่ แปรงเราไม่ใช้แปรงค่ะ ใช้อย่างนี้ค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ปัดไปเลย ออกอันนี้ไป ช่างแต่งหน้าทั่วประเทศไทยขอเรื่องของกู ลิปสติกขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใช้2ยี่ห้อค่ะ เพราะว่ามันคืออันนี้แจ๊ดไป อันนี้หม่นไป หลักศิลปะผสมสีค่ะ ลงชั้นแรก แจ๊ดไปไม่ชอบ รู้สึกแบบ ลงชั้นสอง ด้วยอีกยี่ห้อหนึ่ง อีเอื้อ เฮ็ด เป็นไงคะ สวยแล้ว ทีนี้ก็ออกไปได้แล้ว ทุกวันนะคะ เราจะแต่งอย่างนี้ไปทำงานไปปาร์ตี้ แต่งนี้หมดเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนชอบทักว่า วันนี้แต่งหน้าจัง บางครั้งก็ว่าบางวันก็อุ๊ยวันนี้แต่งหน้าสวยจัง คือกูแต่งเหมือนกันทุกวันเลยค่ะ คลิปต่อไปอยากให้ทำอะไร อยากให้สอนทำอะไรหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์มาได้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe มาด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย